หนุ่มกรรชัยเฉลยแล้วใครคือตัวจริงของแอฟทักษอรหลังยอมรับออกสื่อไม่โสดแล้วหนุ่มกรรชัยตอบชัดรู้หรือไม่รู้ใครคือคนคุยตัวจริงของแอฟทักษอรเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ตัวเองไม่ได้อยากถามเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone ของเขาอยากรับรู้พร้อมๆคนอื่น หัวใจกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนางเอกตัวแม่ของวงการบันเทิงที่เจ้าตัวได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ก็ happy ดีชีวิตตอนนี้ก็เรื่อยๆตามธรรมชาติทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลาพร้อมบอกว่ามีตัวจริงคนคุยเบอร์หนึ่งแล้วแต่ขอใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนทำเอาแฟนๆกองเชียร์ฮือฮาหนักมากล่าสุด 9 สิงหาคมหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรร่วมรายการสาวแอฟก็ได้ให้สัมภาษณ์อีเวนต์แห่งหนึ่งพร้อมบอกว่าตนเองไม่รู้หนุ่มคนคุยของสาวแอฟเป็นใครไม่ได้อยากเข้าไปก้าวก่ายในเรื่องของความรักของใคร คือพี่ก็เชียร์หมดก็อย่างที่บอกอยากให้เขามีความชุ่มฉ่ำในหัวใจบ้างเมื่อวานที่เจอแอฟก็ถามอยู่เขาก็พี่หนุ่มไม่เห็นจะถามแอฟเลยทำไมเพิ่งมาถามล่ะพี่เองก็เป็นคนที่ไม่ได้ก้าวก่ายความรักของเขาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจเองอยู่แล้วเพราะเขาก็โตแล้วตัวพี่เองถ้าถามว่ามีอะไรก็บอกแต่เราไม่อยากไปถามเรื่องบางเรื่องเขาก็อาจจะอยากมี safe zone ของเขาอยากรับรู้พร้อมๆคนอื่นไม่ได้อยากไปถามอะไรเขาแบบนี้